Two, one, zero.
ไปแล้วครับมาครับการวิ่ง สิบเอ็ด กิโลนะครับวิ่งสืบสานตำนานสาวบ้านแต้นะครับ เริ่มสตาร์ทแล้วนะครับเนี่ย ขอเสียงตบมือให้กับนักวิ่งของเราด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหแฟนซีสวยๆทั้งนั้นนะครับ
รุ่น ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะคะเข้าสู่จุดเช็คอินค่ะ วินาทีจะปล่อยตัวพร้อมกัน
นักวิ่งมืออาชีพนายกเดชต้องเข้าที่หนึ่งถึงห้าแล้วนะงั้นเสียชื่อ
ครับต้องขอบคุณ พี่น้องเพื่อนครูแล้วก็หลายๆท่านที่มีวันนี้มีโรงทานเอาไว้ลูกพัก
โอเค ตอนนี้นะครับวิ่ง ห้าจุดห้า นะครับ ก็มายืนรอเช็ค
สิบเอ็ดกิโลครับสิบเอ็ดกิโลใครยังไม่ไปนะครับไปเลยนะครับสิบเอ็ดกิโล
เช็ค bib เลยนะครับ
ก็จะมีอาหาร
วิ่ง ห้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ วี ไอ พี ห้าจุดห้า นะครับ ก็ถึงเวลาเช็ค bib แล้วนะครับ ก็
ชากาแฟ
เช็ค bib ที่กับเจ้าหน้าที่ที่แผงกั้นด้านหน้าเลยได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เช็คเสร็จแล้วก็เดินมาข้างหน้าได้เลยครับ
โอ้ ฮัลโหลยังทีแตงใส่ทีมากจริงๆเนาะมันหน่อย
เอาเช็คเลยนะครับท่าน ต่อไป ห้าจุดห้า กิโลนะครับ เอาไปเช็คนะครับเช็ค
เชิญเลยนะครับ
ให้เจ้าหน้าที่ด้านหน้าเช็คเลยนะครับ
ใครจะแต่งแฟนซีมาในรางวัลจะได้เน้นๆเห็นเห็นเลย เอ้ผู้จัดมาปะเนาะเนาะ
เอาสำหรับ ห้าจุดห้า กิโลเราไม่แยกอายุนะครับเพราะฉะนั้นใครเข้าที่หนึ่งถึงที่ห้าเลยนะครับ ได้รับรางวัลเยอะนะครับ
วันนี้นะครับก็เป็นการวิ่งสืบสานตำนานสาวบ้านแต้ครั้งที่หนึ่งนะครับของอำเภอเกษตรสมบูรณ์ของเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับทาง นักวิ่งทุกท่านนะครับ เพื่อสุขภาพของพวกเรานะครับ สำหรับการวิ่งนะครับ เราจะวิ่งตรงไปถึง สามแยกบ้านกำแพงนะครับ ไฟแดงเราก็เลี้ยวขวานะครับ ไปที่เมืองใหม่เสร็จปุ๊บเราจะเลี้ยวขวาอีกทีนึงนะครับ มาทางเส้นทางลงเรื่อยเดิมนะครับ แล้วก็มาถึง สะพานแล้วเราจะชิดขวานะครับ มาทางผ่าน ทางศาล พระไกรสิงหนาถนะครับ แล้วก็มาถึงโลตัสเราก็จะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าเส้นชัย เส้นชัยของพวกเรานะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ท่านเข้ามาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของพวกเรานะครับ ถ้าเลนขวาจะเป็นรุ่น สิบเอ็ด กิโลนะครับ ดังนั้นเราเข้าเข้าซ้ายอย่างเดียวนะครับ เข้าซ้ายอย่างเดียว ดังนั้น หนึ่งถึงห้านะครับ เราก็มีมีโล่มีเงินรางวัลให้ แล้วก็มี ตุ๊กตาให้นะครับ ส่วนท่านอื่นๆถ้าเป็น สามสิบ คนแรกนะครับเราก็จะมีตุ๊กตาให้ด้วยนะครับ ดังนั้นรางวัลนะครับ นอกจากนั้นแล้วจะมีรางวัลอื่นอีกมากมายบนเวทีนะครับ ดังนั้นก็ฝากนักวิ่งนะครับ วันนี้เราวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ เป็นครั้งแรก ของการวิ่ง สืบสานตำนานสาวบ้านแต้ของเรานะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขกับการวิ่งในวันนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นนะครับ ห่างจากจากรุ่น สิบเอ็ด ปีนะครับเออสิบเอ็ด กิโลนะครับ
รถจะ ห้าจุดห้า นะครับ เราจะเข้าฝั่งซ้ายนะครับ ซ้ายมือของเรานะครับ ถ้าเข้ามาด้านนี้จะเป็น สิบเอ็ด กิโลนะครับ ข้างนี้จะเป็น อ่า ห้า กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีเดี๋ยวจะทำแผงกั้นไว้ปูพรมแดงไว้นะครับ รอรับท่านนะครับ อ่า ท่านที่เข้าเข้ามา อ่า หนึ่งถึงห้า นะครับ จะได้รับโล่นะครับ โล่ อ่า แล้วก็ หนึ่งถึงสามสิบ เนี่ย ท่านจะได้รับตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาทุกท่านเลย หนึ่งถึงสามสิบ นะครับ และที่สำคัญนะครับ อ่า ที่เข้าเส้นชัยทุกท่านจะได้รับ อ่า ผ้าขาวม้านะครับ วิ่งสืบสานตำนานสาวบ้านแต้หนึ่งเดียวในโลกนะครับ เราวันนี้เราไม่มีเหรียญแต่ว่าใช้ผ้าขาวม้านะครับ อ่า หนึ่งเดียวในโลกของอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ตามกำหนดการของเราก็คือเวลาตีห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีดังนั้นนะครับเรารอนิดนึงนะครับรอเวลานะครับเราต้องตรงเวลาถ้าปล่อยก่อนเดี๋ยวมีบางท่านนะครับท่านเดินทางมายังไม่ถึงนะครับนี่ก็กำลังเดินทางมาก็มีนะครับเพราะว่าเราต้องตรงเวลานะครับถ้างั้นนักกีฬาก็ที่เขาตั้งใจมาวิ่งนะครับมาจากทางไกลนี้นะครับก็จะทำให้เสียสิทธิ์ได้นะครับเพราะว่าเราต้องอ่า ดังนั้นเมื่อท่านมาถึงแล้วนะครับก็จะมีน้องๆนะครับน้องๆนะครับอ่าอย่างเช่นหนึ่งถึงห้าเขาจะมีป้ายแขวนนะครับว่าท่านได้ลำดับที่เท่าไหร่นะครับถ้าท่านดูแล้วนะครับท่านคิดว่าท่านเป็นหนึ่งในห้าท่านก็รายงานตัวได้เลยเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะ มอบรางวัลทันทีหลังจากที่ท่านเข้าเส้นชัยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับดังนั้นก็ มาถึงปุ๊บนะครับก็อาจจะปล่อยให้ท่านพักผ่อนประมาณสักสี่นาทีห้านาทีนะครับเราก็จะมอบรางวัลเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็ เป็นการจัดครั้งแรกนะครับก็ถือว่าได้รับ การสนับสนุนอย่างดียิ่งนะครับสมัครพันกว่าคนนะครับในปีนี้นะครับพันกว่าคนนะครับ เสื้อก็ต้องตอนแรกเนี่ยนะครับก็ เราต้องสั่งหลายรอบด้วยกันนะครับถึงวันสุดท้ายเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ที่ร่วมกิจกรรมของพวกเรานะครับชาวเกษตรสมบูรณ์นะครับชาวสาวบ้านแต้นะครับ